นะฮะซื้อว่าคนที่จะมาแทน
มิโลวาน
มิโลวานราเยวัชนะครับเนี่ย
ค่ะ
นะฮะได้รับการแต่งตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์มาเป็นมือขวาว่าอย่างนั้นนะครับเมื่อวานนี้ก็เปิดเผยบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ทางนายกสมาคมลุงออสนะฮะมอบหมายให้ทำหน้าที่ดังกล่าวนะครับซึ่งจากการที่ได้ร่วมงานกับโค้ชมิโลวานราเยวัชแล้วก็เชื่อว่าไม่มีใครต้องการให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นที่เราไปแพ้อินเดียสี่ประตูต่อหนึ่งเนี่ยนะฮะแต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็ปัญหาหลายอย่างจะทำให้สมาคมต้องตัดสินใจแบบนี้นะครับก็โค้ชโต่ยนะฮะก็ยอมรับว่าเป็นงานที่หนักแต่ว่าส่วนตัวก็เชื่อว่าศักยภาพนักบอลของเราเนี่ยไม่ด้อยไปกว่าทีมชาติอื่นดังนั้นหากทีมร่วมมือกันสนับสนุนซึ่งกันและกันจะมีผลงานที่ดีได้และหวังว่าทั้งตนเองและโค้ชโชคจะทำให้สถานการณ์รวมถึงบรรยากาศของทีมดีขึ้นในสองนัดต่อจากนี้และหวังว่าแฟนบอลช้างศึกจะมีความสุขด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม
นี่นะฮะ
โค้ชโต่ยเขามีการเข้าไปพูดคุยกับทางรา ราเยวัชด้วยนะคะหลังจากที่เขาถูกปลด
ฮะ
เห็นบอกว่าเดินเข้าไปหาโค้ชราเยวัชเพื่อขอบคุณกับช่วงเวลาที่ผ่านมา ที่ให้เกียรติโค้ชคนไทยตัวเล็กๆอย่างตน แล้วก็ให้ประสบการณ์ใหม่ๆที่ยังไม่เคยพบเจอมาก่อน ตนเองเนี่ยหมายถึงโค้ชโต่ยจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ส่วนทางราเยวัชเขาก็ตอบกลับมาค่ะว่าขอให้โค้ชโต่ยพาทีมชาติไทยเนี่ยพัฒนาขึ้นไปให้ได้จากที่เคยทำงานหนักในฐานะผู้ช่วย ตอนนี้เป็นเฮดโค้ชแล้วก็ต้องทำงานหนักขึ้นกว่าเดิม ขอให้ทีมงานทุกคนโชคดีในเกมสองนัดที่เหลือนี้ค่ะ
ไปดูผลงานของโค้ชโต่ยหน่อยนะฮะก็คือพาไทย Honda เอฟ ซี เลื่อนชั้นสู่โตโยต้าไทยลีกเมื่อปี สองพันสิบหก เป็นครั้งแรกได้ในรอบ สิบ ปีของสโมสรจากนั้นก็เข้ามาเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของมิโลวานยาราเยวัชนะครับในทีมชาติไทยชุดใหญ่นับตั้งแต่กุนซือชาวเซิร์ฟคนนี้มาคุมทีมเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับก็โค้ชโต่ยนี่ก็จะคุมทีมชาติไทยเนี่ยนะฮะ ครั้งแรกเนี่ยพบกับทีมชาติบาเรนในวันที่ สิบ มกราคมนี้ที่สนามอัลมักตูมสเตเดียมในนครดูไบเวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะฮะถ่ายทอดสดนะครับผ่านทางช่อง เจ็ด เอช ดี แล้วก็ Fox Sports เอช ดี ส่งกำลังแรงใจไปเชียร์กันได้ดูว่าผลงานครั้งแรกของโค้ชโต่ยจะเป็นอย่างไรนะฮะ